รายการเว่านัวหัวม่วน
สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่รายการเบ้านัวหัวม่วนชวนมาโชว์เอาปมมือทำไม เว่ายากเด้ตีเด้ตีเด้พี่น้องเอ้ยตีดากแค่บาทเด้เอาละครับมาพบกับผมปอไทยโฮมนะครับทุกวันจันทร์ฮอดวันศุกร์นะครับพี่น้องเอ๋ย เวลาบ่าย 2 ครึ่งฮอดบ่าย 3 ครึ่งครับโดยประมาณนะครับทางช่อง PSI 106 Thai Variety Channel นะครับผมโอ้ย ที่ใกล้ปีใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อในช่วงนี้ก็ไปปลายเดือนแล้วเนาะเผลอแป๊บเดียวนะครับก็สิครบ1เดือนแล้วเด้อพี่น้องรายการของเฮานะครับก็ย้ายมาอยู่ที่ช่อง PSI 106 Thai Variety Channel สิครบเดือนแล้วแล้วเฮาก็สิอยู่นี่ตลอดปีตลอดไปครับพี่น้องผม ขออนุญาตเว้าอีสานนะครับรายการนี้ขอให้เว้าอีสานนะครับผมตามคอนเซปต์ของชื่อรายการเลยครับเว้านัวหัวม่วนชวนมาโชว์นะครับผมรวมถึง Facebook Fanpage เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันมันแม่ในเพจมาสั่นในเพจของ Esan-TV นะครับพี่น้องตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดให้พี่น้องรับชมกันอยู่ทางออนไลน์นะครับ กาซิมีMVTV แอปพลิเคชันกามีนะครับพี่น้องไปดาวน์โหลดกันหน้าเบิงฟรีๆเลยครับผมนะครับติดตามในทั้ง2ช่องทางเนี่ยจาก PSI กับแฟนเพจของ Esan-TV ครับอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการจังหน่อยครับพี่น้องครับเครื่องสีข้าวออนซอนสีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่มาพากันสื่อคักสื่อแน่คักแท้สื่อจนของข่อยเบิดเลยดิข่อยบ่มีแนวขายเลยดิ <laughs> เหลือนะครับเหลืออยู่2รุ่นเท่านั้นตอนนี้นะครับเครื่องสีเห่าของเฮาเนี่ยปกติมี3มันมอตอนนี้เหลืออยู่2และก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ inbox มาสดๆเลยครับพี่น้องเหลือรุ่นเดียวนะครับ 8,999 บาทนะครับเป็นรุ่นหนึ่งหัวสีตะแกรงธรรมดาเด้อครับพี่น้องเด้อสีขาวออกมางดงามนะครับราคา 8,999 บาทเท่านั้นเองเครื่องปอกข้าวโพดกับเบิดเครื่องสีเข่า2หัว มีหัวบดน้ำกระเบิดนะครับเหลือเครื่องซับหญ้าพี่น้องบัดนี้นะครับเครื่องซับหญ้านี่ก็อเนกประสงค์เช่นเดียวกันเด้อสิบอกให้มันซับได้วัสดุที่มันเป็นอ่อนๆนะครับพี่น้องสามารถซับได้ครับหยวกกล้วยกกมะกล้วยนะครับกิ่งไม้อ่อนๆหญ้าที่มันหกมันหยังเจ้ามันยัดใส่เครื่องนี่มันก็ซับเป็นท่อนๆๆได้เอาไปหมักเห็ดปุ๋ยก็ได้นะครับส่วนกิ่งไม้อ่อนๆนะครับถ้าซับแล้วปุ๊บเนี่ยเอาไปตากแห้งเห็ดเป็นฟืนไว้ออยไฟก็ได้ครับพี่น้องเอ๋ยส่วนตกกกมะกล้วยว่ามันทำเอาไปทำลายยากเพราะล่ะมันก็มันใหญ่นะก็เอาเขามาซับก็มีประโยชน์ครับพี่น้องราคา 12,999 บาทเท่านั้นคุ้มค่าบ่แพงแน่นอนครับทุกรุ่นนะครับที่เจ้าซื้อไปใส่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยถ้ามีปัญหานะครับเขารับประกันมอเตอร์นะครับ6เดือนรับประกันโครงสร้างของเครื่อง2ปีครับพี่น้องส่งฟรีทั่วไทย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 โทรกันเข้ามาครับ 0982697 999 2098 โอ้ยจำเบอร์มาได้เฝ้าเอาลงตายเท่เด้ นั่นแหละครับพี่น้อง inbox เข้ามาที่แฟนเพจของ Esan-TV นำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเฟซของ MVTV ก็ได้เพจไฟ Channel ก็ดีนะครับ เครือข่ายของ MVTV พร้อมเปิดรับออเดอร์นะครับ ตอนนี้โอ้โหเฮ็ดจังได๋สิหามาเอาหาอย่างมาขายเนาะบัดนี้เครื่องสีเข่าขายเบิดละพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากให้ผมขายอย่างแนะนำกันมาเด้อแนะนำกันมานะครับคอมเมนต์กันมาในแฟนเพจเด้อเอาละพี่น้องช่วงหน้าครับผมมีศิลปินรุ่นใหญ่รุ่นเก่านั่นครับมารายการของเราสิเป็นไผนั่นทากันข้าวเดียวครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ หากขาดเธอคงหมดใจ หากไปคงหมดกัน สิ่งที่ฝันวาดไว้อย่างสวยงาม อยู่กันมาตั้งเท่าไร ผิดตรงไหนก็พูดกัน โปรดจะทำไปอย่างนั้นให้เจ็บใจ อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ ประโยชน์อะไร ที่ฉันต้องมีชีวิตอยู่เมื่อไม่รู้ จะมีมันอยู่เพื่อใคร ภาพความทรงจำคือเธอคนเดียวในใจ ขาดเธอไปจะอยู่ไปก็เท่านั้น อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉัน ทิ้งความเคยผูกพัน มันทำร้ายกันรู้ไหม จะโกรธจะแค้น ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใครจริงๆ จะโกรธจะแค้น ฉันนั้นมาแค่ไหน จงเข้าใจ ไม่เคยรักใครเท่าเธอ
ว้าว
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาพ่อแม่พี่น้องครับขอมาช่วงที่2รายการนะครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับพี่ป้อง The Back Up ครับผมสวัสดีครับพี่
โอ้สวัสดีครับ
ผมพูดอีสานพอได้ไหมพี่
ได้นิดนึงครับ <laughs> ครับ
ได้นิดนึงใช่ไหมครับผม พี่ป้อง The Back Up นะครับวันนี้มาเยี่ยมเยียนรายการเว่านัวหัวม่วนของเราเลยครับผมต้องบอกว่าเลยเพลงปั้นปึงเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ป.1
ครับ โอ้ สุดยอดครับ ครับ
ครับกำลังแอบชอบ
<laughs> แม่
สาวๆข้างห้อง
ครับ
นะครับแล้วไปทำให้เขาโกรธไปเปิดกระโปรงเขา
อืม ไปปั้นเลยครับ
นะครับ
<laughs> ไม่ใช่ไปปั้นหรือว่าปั้นเขาครับ
นะครับเพลงปั้นปึงนะครับนี่คือวง
<laughs> ครับ
The Back Up ตัวจริงเสียงจริงเลยใช่ไหมพี่
ครับครับ
เพิ่งเคยเจอตัวเป็นพี่ขออนุญาตจับมือหน่อย
ขอบคุณครับ
ฟังเพลงพี่ตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ
อ้าวคุณผู้ชมเดี๋ยวพักความสนุกไว้ครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับผม
ไป
รายการเว่านัวหัวม่วน
ไปแล้ว
กลับเข้ามาช่วงที่3ของรายการนะครับผมสวัสดีครั้งครับพี่ป้องครับ
สวัสดีครับ
ป้อง The Back Up นะครับผม
<laughs> อย่าตกใจครับ
คือ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ ครับ
พี่ป้องเนี่ยสมัยก่อนทำหน้าที่อะไรในวง The Back Up ครับ
อ๋อเป็นกีตาร์โซโล่ครับแล้วก็
เป็นมือกีตาร์โซโล่
เบื้องหลังของอัลบั้มด้วยครับ
เบื้องหลังของอัลบั้มทั้งหมดเลย
ครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีกี่อัลบั้มครับพี่
ครับ อ๋อ The Backup ทำมา3ครับแล้วก็
3อัลบั้ม
ครับแล้วของแอร์เขาไปออกเดี่ยว
อ๋อแล้วก็พี่แอดที่เป็นนักร้องนำที่เสียชีวิตไปแล้วไปออกเดี่ยว
ครับเสียชีวิตครับใช่ครับไปออกเดี่ยวเชอะ
นะครับผม ย้อนกลับไปประมาณกี่ปีครับพี่
โอ้โห ประมาณ25 ปีแสงครับ
25 ปีอ๋อใช่ใช่ น่าจะประมาณนั้นนะเพราะว่าผมเคยได้ยินเพลงปั้นปึงเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลยจริงๆ
<laughs> ยาว ครับ ครับ
นะครับชอบมาก
ปออะไรครับตอนนั้น
น่าจะอยู่ประมาณช่วงป.1 อย่างที่ผมบอกไปแหละพี่จริงๆนะฮะ
อืม <laughs> ครับ
แบบรู้สึกว่าเพลงมันโดนมันคือว่าถ้าย้อนไปในสมัยนั้นเขาเรียกเป็นยุค alternative ใช่ไหมครับพี่
ครับอ๋อนี่กำลังจะมีคอนเสิร์ตครับวันนี้
วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยฮะ
เฮ้ย ครับ
นะฮะโอ้วันนี้ก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะคุณผู้ชมคอนเสิร์ตรวมคนยุค alternative ใช่ไหมครับผม
<laughs> ครับ Alternative ใช่ครับโอ้มีหลายคนครับ
คือถ้าเราย้อนไปเนี่ยยุค alternative เนี่ยมันคืออะไรครับพี่คำว่า alternative
ไม่ทราบเหมือนกันไม่ใช่
<laughs> ตายแล้วพี่ป้อง
เป็นนี่ครับยุค เป็นเพลงแนวหนึ่งครับ Alternative ก็เป็นเพลงครับ คล้ายๆครันสนุกสนาน
มันไม่ใช่ล็อก
ไม่ร็อกครับไม่ร็อกไม่ป๊อปกลางๆครับ
ไม่ล็อกไม่ป๊อปมันกลางๆระหว่างป๊อปกับล็อกใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แล้วในช่วงนั้นเนี่ยคือทำงานกันยากไหมครับพี่ถ้าย้อนกลับไปในช่วงนั้น
ช่วงนั้น ช่วงนั้น
ยุคอนาล็อกเลยเนาะ
ช่วงนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือ สมมุติจะอัดเสียงเนี่ยก็ต้องไปเช่าครับเช่าห้องอัดแล้วก็ โอ้ต้องค่าใช้จ่ายเยอะมาก
คือเวลามันไม่เหมือนสมัยนี้นะสมัยนี้มีคอมตัวเดียวก็ทำเพลงได้แล้ว
ครับ ครับ อะไรที่พี่ทำคนเดียว
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ทำคนเดียวครับ
เพลงผลงานใหม่ก็ทำคนเดียวเลย
ทำโอ้ทำคนเดียวครับเบตเตอร์เลตอะ
นะครับ คือสมัยก่อนต้องเช่าเป็นสตูดิโอเลย
โอ้โหค่าใช้จ่ายแพงมากครับ ต้องใช้เทป reel ครับสมัยตอนช่วงอัลบั้มบันปึงเป็นเทป real time โอ้แล้วค่าเทปนี่แพงมากม้วนหนึ่งก็เป็นหมื่น
แล้วเราเล่นเนี่ยเราต้องเล่นสดเลยใช่ไหมพี่
นี่สดครับ
เล่นสดพร้อมกันทั้งวงใช่ไหมครับ
สดมาก ครับ
ยุคอนาล็อกเนี่ยคือพร้อมกันทั้งวงเลย
ครับ
โอ้แล้ว
อ๋อไม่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 
ถ้า ไม่พร้อมใช่ไหม
เล่นเล่น เล่นทีละคนนะเล่นเลยเหรอครับเหมือนแบบ
เล่นทีละคน
<coughs> กีตาร์อัดรอบหนึ่งกลองรอบหนึ่งอะไรครับ
อ๋อแต่ก็ต้องยืนพื้นไว้อัดกองไว้ก่อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดสมัยเก่าเขาจะอัดทั้งหมดเลยอันนั้นยาก
ถ้า เก่าไปอีกนะ
ครับเป็นฝรั่งส่วนมากฝรั่งอัดครับ
แล้ว ครับผมเส้นทางของพี่ป้องกับวง The Back Up เนี่ยมารวมตัวกันยังไงพี่ขอย้อนอดีตไปหน่อยนะฮะ
อ๋อครับก็ จริงๆแล้วก็เป็นThe Backup นี่มาจากเรื่องราวที่ผ่านมาครับของตัวเองก็คือแบบ <coughs> แบบทุกคนเนี่ยปุ๊บทำงานเบื้องหลัง อย่างพี่
เอาเป็นเบื้องหลังก่อน
ครับอย่างพี่ก็เข้าวงการตอนแรกก็แบบ มาเล่นเล่นกลางคืนแล้วก็คือตอนแรกยังไม่อัดเสียงก็มาเล่น backup ก่อนครับ backup ตอนแรกคริสติน่าชุดพลิกล็อก
Back up ของศิลปินก่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ชุดอัลบั้มแรกพลิกล็อกทำงานกับพี่โอมชาตรี
พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
ชุดแรกชุดแรกออกทีวีครั้งแรกครับ
ทันนั่น ครับผม
ครับตื่น
ตอนหลังพอเป็น backup ทั้งหมดเลยไหมพี่ทั้งสมาชิกทั้งหมดเลยไหม
ไม่ใช่ครับก็มาจากหลายๆที่ อย่างคุณแอดต้องร้องนำเขาก็มาจากวงไอเฟลนะครับ
อ๋อวงไอเฟลวงพี่เท็ดดี้ใช่ไหมครับ
ที่ครับ
แล้วพี่เท็ดดี้ก็มาเป็น
ก็มา
The Back Up เหมือนกันไหม
<laughs> ตอนนี้ก็มาก่อนหน้านี้เหมือนแบบทำโปรเจกต์The Backup เอ้ย The Backup Project ก็คือ เอาเพลงเก่ามา cover มาลองครับ
อ๋อคือตอนรวมกันแรกๆเอาเพลงเก่ามา cover ก่อนใช่ไหมครับ
ตอนลงกับพี่เจดดี้ครับแล้วก็ อันนั้นพี่เสกเข้ามาด้วย
พี่เสกก็มาด้วย
<laughs> พี่เสกก็ทำโซโล่ด้วย
อ๋อ
อันนั้นสนุกสนาน
แล้วคือ ผมพอจะเข้าใจคำว่านิยาม The Back Up แล้วหมายถึงว่าพวก
ครับ ทำงานเบื้องหลัง
ทำงานเบื้องหลังใช่ไหมฮะแต่ทีนี้พอมาอยู่เบื้องหน้ารู้สึกยังไงบ้างพี่ถ้าย้อนกลับไป
ครับคำว่าสนุกนะครับ ก็ ดีครับชอบ <laughs> แต่ว่ามันก็
<laughs>
ความรับผิดชอบก็จะเยอะขึ้นหน่อย
อืมแล้วไอ้โปรเจกต์เพลงปั้นปึงที่โด่งดังมากๆเนี่ยอยู่ในอัลบั้มแรกหรืออัลบั้มไหน
ก็จะ ครับ อัลบั้มแรกเลยครับ
อัลบั้มแรกเลยใช่ไหมครับ
ตอนแรกเพลงนี้จะเป็นแบบ เป็นเพลงสุดท้ายเลยบรรเลงเปียโนแล้วนี่เขาเอ๊ะเขาฟังไปฟังมาเขาบอกเออเพลงนี้น่าจะใส่เครื่องดนตรีให้ครบ
อืม ครับผม
พอใส่เอ้ยเขาก็เลยโปรโมทเลย
อ๋อโปรโมทเลยดังเลยนะ
<laughs> ครับคนส่วนมากชอบครับ
อืมใช่ใช่คนส่วนใหญ่รู้จักเพลงนี้เยอะ
เพลงบอกดัง ครับเขาบอกดังจาก
นะครับผม
รอบๆนอกก่อนครับดังจากต่างจังหวัดมาก่อน
อืม ค่อยๆตีล้อมเข้ามานะครับผมตอนนั้นผมจำได้เลยผมอยู่มุกดาหาร
ครับ โอ้โห
อยู่มุกดาหารนะพี่
ไปบ่อยครับ
ได้ไปคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะ
<laughs> ไปคอนเสิร์ตครับมุกดาหาร
เออนึกว่ามีสาวๆอยู่ที่นั่น
อืมจะดีเลยครับ
นะครับ หลังจากที่ปิดตำนานวง
ครับ
The Back Up ไปและช่วงเวลาหนึ่งพี่ป้องทำอะไรครับทำงานเบื้องหลังหรือทำอะไร
ครับ อ๋อ ก็ยังอยู่ครับก็คือ ตอนนั้นก็แยกกันปุ๊บคุณแอร์เข้าไปออกเดี่ยว
อ่าฮะ
I am back up อะไร
อ๋อ
บรรทัดสุดท้ายแล้วก็แต่ว่าอันนี้ก็แบบเหมือนแบบแยกมาก็ทำห้องอัดแล้วก็
อ๋อ
อัดเสียงแล้วก็แบบ back ให้บางศิลปิน
อ๋อคือ
แล้วก็รู้สึกจะเล่นให้คุณใหม่เจริญปุระ
หมายถึงเรปุระใช่ไหมครับอืม
ครับ ชุดอะไรนะพุ่มพวงในดวงใจ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
ไปทัวร์เลยครับตอนนั้นไปทัวร์
โอ้แล้วนั่นก็ย้อนกลับไปนานเหมือนกันเนาะ
โหนาน
แล้วคือช่วงเวลาพี่ป้องก็อยู่เบื้องหลังตลอดทำงานเพลงสร้างสรรค์งานอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับแล้วก็มาล่าสุดนี่หลังๆก็เล่นทำ เล่นกับพี่ติ๊กรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็ทัวร์กัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ ครับ
แล้วพอมาถึง จุดนี้คือมาออกซิงเกิลเองเดี่ยวๆเลย
ครับ ตอนแรกว่าจะไม่ออกครับ
<laughs> ยังไงพี่หมายถึงยังไงตอนแรกว่าจะไม่ออก
<laughs> พอดี ตอนแรกก็เอ๊ะก็ออก แบบ ไม่กะว่าจะออกมาเดี่ยวครับอัน
อืม
นี้อะไรบันดาลใจไม่ทราบ
คือเห็นข่าวช่วงหนึ่งผมติดตาม
<laughs> ครับ
พี่เท็ดดี้อยู่เห็นว่ากลับมา
ครับครับครับ ใช่ครับ
กับพี่เท็ดดี้แล้วจะเตรียมสร้างงานเพลงกันในนามวง The Back Up
ครับครับ
ตอนนี้ก็คืออันนี้คืองานเดี่ยวหรืองานรวมครับพี่
อันนี้คือที่ออกมาแล้วก็มี
ก่อนหน้านี้คือออกมาแล้ว
ครับก็ออกมาตอนนั้นก็โอ้ออกมาเกือบหมดเลยครับ
เพลงอะไรนะครับเพลง
ปั้นปึงสวมขาวพี่เท็ดดี้เขาไปร้องหมดแล้วครับ
ใช่ใช่ครับ คือเอามา recover ใหม่ใช่ไหมครับแล้วมีซิงเกิลใหม่ด้วยไหมพี่
ครับครับ ซิงเกิลใหม่อ๋อมีครับของรู้สึก ก็ของงาน alternative นะครับคุณ
อ๋อ
Hangover
อ่าอ่า
เขาเขียนให้แล้วก็
ครับผม
ไม่เหมาะไม่สม
ใช่ใช่ใช่ไม่เหมาะไม่สมนะครับผมเคยฟังนะครับ
พี่ เท็ดดี้เขาก็ พี่เท็ดดี้เขาร้องอันนั้นครับ
เป็นพี่ที่ดีว่าเป็นโปรดิวเซอร์ในชุดนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
พอมาถึง
ก็ คู่กันครับ
อ๋อคู่กันเลยนะครับทำคู่กัน
ครับครับ
พอมาถึงตอนนี้คือออกซิงเกิลเดี่ยว
ครับ
ชื่อเพลงอะไรครับพี่
ปล่อย
เพลงปล่อย
ปล่อยครับ
เพลงนี้แต่งเองเลยไหมครับ
ไม่แต่งครับ เป็นเพลงเก่านะครับ
อ๋อเป็นเพลงเก่าเหรอ
เป็นเพลงเก่าเป็นอยู่ในอัลบั้มที่3คือแบบคนจะไม่ค่อยรู้จักกันก็เลย
อืม ในอัลบั้มที่สามก็ยังเป็นเสียงพี่แอดอยู่ไหมตอนนั้น
ไม่ครับไอเพลงปล่อยนี่ร้องครับ
อ๋อเพลงปล่อย
คือ Back Up เนี่ย The Back Up เนี่ยคือจะมีร้องกันสองคน
มีใครบ้างครับ
ร้องกับแอด
มีพี่ป้องกับพี่แอดใช่ไหมครับอ๋อร้องกันสองคนนี่เองนะผมก็เคยได้ยินแต่เพลงปั้นปึง
ครับ จะคู่กัน ครับ
ก็นึกว่าเป็นแบบนึกว่าพี่แอดเป็นคนร้องรำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแอดก็ร้องครับก็มีสลับกันร้องบ้างครับ
อื มนี่ส่วนตัวอยู่แล้วพี่ป้องก็เป็นนักร้องอยู่แล้วใช่ไหมเริ่มเข้าวงการเริ่มเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเมื่อก่อนเวลาออกเทปผมจะไม่ค่อยชอบร้อง
<laughs> เหรอ
เพราะให้แอร์เขาร้องเพราะว่า
อืม
พ่อจะบอกจะเน้นเล่นกีตาร์มากกว่า
อื
ครับ
มคือถนัดแบบเล่นกีตาร์มากกว่า
ร้องเพลงครับ
อ้าว เดี๋ยวผมเริ่มงงแล้วเนี่ย
จริงๆนะจริงๆถนัดร้องเพลง
จริงๆถนัดร้องเพลง
ครับครับแต่ว่าพอเป็น
แต่
The Back Up ก็คือ
พอมีวงแล้ว
ก็มือ แบ่งกันดูแล
แบ่งกันดูแล
ก็คือคอรัสทั้งหมดที่ร้องหมดเลยครับคอรัสทั้งหมดแล้ว
อ๋อ
ก็คือร้องเพลงด้วยแต่ว่าแอดเนี่ยจะเยอะกว่าอันนี้จะมาดูแลทางด้านดนตรีกีตาร์อะไรครับ
ออกแบบ arrange อะไรเองเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
สมัยนั้น
ใช่ครับโอ้ต้องมีเพราะว่า backup นี่เป็นกีตาร์จะประสานเยอะ
อ๋อ
จะเป็น
คือเน้นกีตาร์มีมือกีตาร์อีกคนนะพี่
ก็เล่นกับแอดสองคนครับ
อ๋อพี่แอดเขาเล่นไปด้วยร้องไปด้วยเหรอ
<laughs> ก็คือจะแบ่งกันแล้วเขาจะแบบบอกเอ้ยให้ทางนี้ดูกีตาร์แล้วก็ไปบอกเขา
อ๋อเขาเป็นกีตาร์คอร์ด
ก็คือสลับกัน ประสานโอ้ประสานครับ
เล่นประสานเลยใช่ไหมโอ้แต่สมัยนี้
ครับ <laughs> แล้วก็กีตาร์เยอะ กีตาร์เยอะ
มันมีเอฟเฟกต์เนาะ
ครับ
ที่แบบเล่นคนเดียว
ครับโอ้เดี๋ยวนี้มาครบ
มีประสานให้ในตัว
มาทั้งคอร์ดเลย <laughs> ดีกันเดียว
นะสบายขึ้น
ครับ ครับ
นะครับผมแล้วส่วนเพลงปล่อยที่จะมาร้องวันนี้เนี่ยคือเอามา
ครับ
rearrange ใหม่ไหมพี่หรือว่าต้นฉบับเลย
โอ้โหนะ ดุดันนะให้เข้ากับโควิดครับอันนี้
ให้เข้ากับโควิด
ครับ
โกรธแค้นมันมากเลยใช่ไหม
มันจะเข้ากันไหมครับ
ผมก็ว่าอยู่
เออ
พี่ป้องได้รับผลกระทบอะไรจากโควิดบ้างไหม
โอ้แม่ครับรู้สึกดีครับ
รู้สึก
<laughs>
ยังไงพี่รู้สึกดียังไง
ไม่ใช่ ได้อยู่บ้านครับปกติไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับ
อ๋อปกติคือทัวร์ตลอด
อ๋อออกไปไม่ถูกครับปีหนึ่งสอง
ปีหนึ่งสองงาน
ปกติ จะออกไปเล่นเรื่อยๆครับไปหาเพื่อนๆหาเพื่อนๆ
อ๋อคือปกติแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบอยู่บ้านใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วทีนี้ก็เลย
ตอนนี้ได้อยู่บ้านเลยครับ
อยู่บ้านยาวเลย
โอ้สะใจดูซีรีส์ครับตอนนี้
มีการสร้างงานอะไรไหมพี่ช่วงโควิด
โอ้เยอะครับเยอะครับ เพราะตอนนี้ก็โอ้ก็คือช่วงที่ผ่านมาตลอดก็คือทำเบื้องหลังตลอดทำเพลงทำอะไรอัดให้หลายคนเยอะครับ
เป็นมือปืนว่างั้นใช่ไหมพี่
โอ้ไม่เชิง
ไม่เชิงใช่ไหม
<laughs> ไม่ยิงครับ <laughs> ครับ
ไม่ยิงนะเรายิงอย่างอื่นอย่างเดียว
มีทำผลงานครับมีทำแบบอัดเสียงอะไรแล้วก็ มีตอนนั้นทำของอะไรนะช่วงน้ำท่วมครับ น้ำท่วมแล้วก็มี ร่วมงานพี่ต้อยเศรษฐาบ้างเนี่ยครับไปเล่น
อ๋อทำให้รุ่นใหญ่
ไปอัดนี่ครับ <laughs> ครับ
ส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยพี่ป้องเนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์เนาะ
ครับตอนนี้ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์ แล้วรู้สึกวิววิวไหมพี่พอมาทำ
ครับ
ออกซิงเกิลคนเดียว
รู้สึกดีครับ <laughs> รู้สึกปลอดโปร่งฮะตอนนี้
<laughs> รู้สึกปลอดโปร่งใช่ไหม
ครับ
มันเป็นยังไงฮะมันแตกต่างกันยังไงไหมระหว่าง
มันสนุกดีครับปกติจะไม่ค่อยจะพูด
เอ
<laughs> พี่เท็ดดี้ก็จะพูดหมด <laughs> อันนี้พูดเยอะหน่อย
อเนาะใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเห็นแต่พี่เท็ดดี้เนาะพูดพี่เท็ดดี้เขาพูดเก่ง
ครับครับ เพราะถ้าเกิดมีเพื่อนแบบผมก็จะไม่ค่อยพูด <laughs> ครับ
จะเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมครับน้ำนิ่งไหลลึก
ครับ <laughs> ไม่ลึกอะไรครับ
ไหลลึกไหมพี่ นะครับผม
ครับ
มันก็เป็นความรู้สึกที่แตกต่างนะพอได้มาโชว์คนเดียว
ครับโอ้สนุกครับสนุกครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็มีคุณดิสมาบัฟโลมาแจมด้วย
อ๋อ
วันนี้มีคอนเสิร์ตครับ
เวลามีคอนเสิร์ตมีใครบ้างครับตอนนี้สมาชิกเลย
ตอนนี้ก็ ต <clears throat> อนนี้เล่นกัน3 คนครับมี
มีพี่ป้องพี่ดิด
แล้ว ก็มีคุณป๊อปเรือโดมมือกลอง
อ๋อพี่ป๊อปตีกลองครับ
มาช่วย ก็จะอยู่แถวๆนี้ <laughs> ไม่มีครับ
3 ชิ้นไม่มีคีย์บอร์ดเหรอพี่ อ๋อ
พอดีพี่เจดดี้ก็ติดภารกิจ
พี่เท็ดดี้เขาอยู่กับพี่เสกใช่ไหมฮะ
ติดภารกิจ
งานเขาเยอะนะช่วงนี้
ครับนี่ก็เลยเปิดเลย วันนี้ซื้อคอมมาครับ
<laughs> คือรับงานนี่ก็3คนเลย
เปิดซะก่อนครับ 3 คนครับตอนนี้
เป็นไงครับงานเยอะไหมครับ
โอ้เยอะครับ ตอนนี้2 งานแล้วฮะ
2 งานแล้วใช่ไหม
ปีนี้
ปีนี้2 งานแล้ว
<laughs> ปีนี้บ้าน2 งาน
แต่รับงานละ10 ล้านนะคุณผู้ชม
ว้าย <laughs> งั้นเดี๋ยวจะซื้อบ้านใหม่ <laughs> ครับ
และความคาดหวังเป็นไงบ้างครับพี่กับผลงานที่เรามาออกเดี่ยว
ตอนนี้โอ้โหดีใจมากครับตอนนี้ happy มากครับ
กระแสตอบรับเป็นไงไหมฮะ
โอ้สุดๆครับ <laughs> เพราะปกติว่าจะไม่ร้องแล้ว อัน <laughs> นี้โอเคครับ
คือในความคิดเมื่อก่อนเนี่ยพี่ป้องจะเลิกเลยไหมเลิกเล่นเลิกร้อง
ครับ ก็เลิกแล้วครับก็โอ้อยู่บ้านนี่คือแบบก็ไม่ค่อยอะไรครับไม่คือไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ละ ก็คือทำ เล่นเล่นกลางคืนบ้างอะไรก็ ทำเพลงอะไร
โอ้พี่ป้องยังเล่นกลางคืนอยู่ด้วยเหรอตอนนี้
ก็มี
ไปแจมหรือว่าไปรับประจำหรือว่ายังไง
ก็มีแบบไปโผล่ๆ
อ๋อ
<laughs> ฟรีมั่งได้ตังค์มั่งนะครับ
อ๋อคือคิดถึงเพื่อนๆแล้วก็
ครับโอไป
แบกกีตาร์ไปแจมเลย
หลายที่ <laughs> ครับส่วนมากจะเป็น
เออ แล้วส่วนใหญ่เล่นแนวไหนถ้าเล่นกลางคืนนะพี่
ฮะโอ้โหส่วนมากจะไปแจมตามเล้าครับ
เล้าโอ้โห
อะไรที่ไม่
เล้าที่มีผู้ชายนั่งอยู่เยอะๆใช่ไหม
จะไปทำไมหรอ <laughs> แม่ ครับ
เรามันต้องแบบนะ
ครับ
ในที่นี้เขาเรียกว่าสถานบันเทิงเริงรม
เราต้องไปให้เขา
นะครับ
ยุค90ไป
เล่นเพลงยุค 90 เล่นทั้งสากลทั้งไทยใช่ไหมพี่
ครับ สักคนไทยเล่นไปเหมือนเอ้ยไปเล่นฝึกเหมือนบางทีก็ลืมบ้างอะไรครับ
ครับผม
ครับ
ยังคง character เดิมไว้
ครับ
นะครับผมแล้วเปรียบเทียบงานเพลงสมัยนี้กับสมัยก่อนนะพี่มันแตกต่างกันเยอะไหม ในยุคพี่ที่รุ่งเรืองกับมาถึงยุคเนี้ย
โอ้เยอะครับ มันคนละแบบครับไอ้ยุคนั้นคือแบบ ยุคนั้นคือแบบไอ้เครื่องไม้เครื่องมือแบบไม่ยังไม่เท่าไหร่ตอนโอ้โหตอนนี้เยอะมาก ตอนนี้นักดนตรีแทบจะตกงานครับถ้าเกิด
เออ
คือ <coughs> ตอนนี้ไอ้ เราโหลดสามารถโหลดโปรแกรมฟรีได้ละ
ครับ
แต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ฟรี <laughs> บางคนก็ซื้ออันนี้ครับแล้วนี่มันก็แบบเขาเรียกอะไร
เออ บางคนก็ซื้อนะ
มันมีพวกเสียงกีตาร์เสียงกลองอะไรแบบปุ๊บเราลากมาเข้ามาเนี่ย
คือมันมีแซมมีลูปอะไร
คือ โอ้โหมันครบหมดเลยครับตอนนี้
คือ นักดนตรีเนี่ยพูดง่ายๆนะคุณผู้ชมสมัยนี้
พูดง่ายๆเสียงกลองนี่แบบมีประมาณโอ้โหเป็นพันครับพันพันพัน
นะครับผม
พันรูปแบบ
คือมันจะต่างจากเมื่อก่อนนะคุณผู้ชม
ใช่เมื่อก่อนที่ต้องเล่นใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคือนักดนตรีเขาต้องเก่งจริงๆ
โอ้โหต้องเฮ้ย
คือถ้าเกิดคุณไม่เก่งเนี่ยคุณไม่สามารถอยู่ในวงการเพลงได้เลย
เล่นเล่นไปครับ ครับ ใช่โอ้โหนี่น่ากลัวมากเล่นเล่นไปอย่างงี้ปุ๊บเอ้ยเฮ้ยไอ้เนี่ย
นะครับ
ผิดไป3 เดซิเบลก็ไม่ได้ครับเขาจะต้องอัดใหม่เลย
dynamic ต้องเป๊ะ
ใช่ครับ
นะครับสัดส่วน timing ต้องเป๊ะทุกอย่าง
ครับ
<laughs> คือต้องเก่งจริงๆอ่ะนะครับผมแต่มาถึงยุคนี้นะครับคอมพิวเตอร์วางกรอบให้ปอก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 
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ผมอัดกีตาร์นี่รอบเดียวครับขยับอย่างเดียว
ขยับอย่างเดียวนะครับถ้าสมัยก่อนเป็นไงพี่สมัยก่อนเล่นไปโอ้โหผิด
<laughs> ขยับได้ครับ โอ้โหประมาณ30รอบ
เริ่มแล้วไม่ใช่ต้องนี่ต้องเริ่มต้นใหม่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับโอ้โหอัด
ไม่ใช่มา
เทค
เจาะแปะนู่นนี่นั่นไม่ได้นะ
<laughs> อัด บางทีอัดกีตาร์นี่วันหนึ่งครับ <laughs> นานมากครับ
นะครับผมส่วนถ้าเป็นใน part ของการร้องเพลงก็ยิ่งยาก
ครับโอ้โห เยอะครับประสาน ประสานวันร้องวันโอ้โหแบบค่าใช้จ่ายเยอะมาก
คือมันใช้เวลา
โอ้หลัก หลายแสนครับแต่ก่อนทำเพลงเยอะมาก
ถ้าสมัยนี้ ยังเป็นแบบเมื่อก่อนนะครับผมว่าศิลปินก็คงไม่เกิดบ้านเกิดเมืองขนาดนี้
ครับ <laughs> อันนี้เยอะมาก
อันนี้ก็เยอะมากใครก็สามารถเป็นศิลปินได้เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆมันเอื้ออำนวยนะพี่สื่อก็มีช่องทาง
อันนี้ ครับ ใช่ครับ โอ้ใช่ครับ
YouTube Facebook เป็นเจ้าของสื่อได้เองมีช่องทางโปรโมทได้เองเลย
<laughs> ใช่ครับ สบายเลย <laughs> ใช่ครับ
นะครับผมถ้าใครมีทุนเยอะหน่อยก็ยิงโฆษณาโปรโมทอย่างเงี้ย
โอ้สบายเลย <laughs> ครับ
นะฮะก็คือนี่คือความต่างอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
และคุณภาพของเสียงครับพี่ มันคนละอารมณ์กันไหม
โอ้โหก็
ยุค 90 กับ
ถ้าอ่าใช่ใช่ใช่อันนี้สำคัญ
ยุค 2020เนี่ย
อันนี้สำคัญ <coughs> คือถ้าเกิดบางคนอาจจะฟังไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดพวกนักดนตรีที่อยู่จะฟังรู้ครับอันนั้นเสียงมันจะอิ่มอนาล็อกเสียงอนาล็อกอิ่ม
ครับ
สมัยนี้มันจะเป็นดิจิตอลแต่ว่ามันก็คนละอารมณ์ สมัยนี้แบบโอ้โหกีตาร์โปร่งเอียดเอียดเอียด ก็จะคนละแบบ
คือโทนเสียงมันจะออกคนละ
โอ้คนละแบบเลยครับ
โทนชัดเจนเลยฮะ
คือถ้าเกิดเพลงสมัยเก่าโอ้โหฟังตุ้มตุ้มนุ่มมันมา
มันจะนวลๆเนาะ
เพราะฟังนุ่มปุ๊บเสียงสตริงสวยสีไปแต่เดี๋ยวนี้ก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
มันจะนวลๆเดี๋ยวนี้ก็ โปรแกรมมันทำออกมาใกล้เคียง
โอ้โหใกล้เคียงมากเล่นเล่นเล่นคือแบบประมาณโปรแกรมแบบปุ๊บเสียงไวโอลินเสียงแซกนี่โหเก่งแทบก็คือเอามือกีตาร์นี่สบายแล้ว
ครับผม
เป่าให้หมดแล้ว
แต่ผมว่า ถ้าเกิด อารมณ์ของมันจริงๆอ่ะมันก็ไม่เหมือนคนเล่นอยู่ดีเนาะพี่
ครับ
มัน
มันคนละแบบ มันคนละแบบ
ได้ feel คนละแบบเนาะ
มันคนละแบบอย่างกีตาร์เงี้ยสมมติเราเล่นไม่ได้ของเขานี่จิ้มมา <laughs> มันเขียนได้เลยครับ
เออนะครับ แล้วถ้าให้พี่ป้องเลือกว่า
ครับ
ในยุคก่อนกับยุคนี้ ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
โอ้โห
หรือชอบทั้งสองแบบ
ชอบสองแบบเพราะว่าสมัยนี้มันมีอะไรค้นคว้า
มันสะดวก
สมมติใช่ครับพอ2 วันอุ้ย2 วันไอ้จูนนี้ออกมาใหม่2 วันตัวนี้ออกมาใหม่โอ้โหแบบตอนนี้เหมือนเวลาได้ทำนี่เราได้ศึกษาไปเลยครับตอนนี้เขียนเพลงนี้มีพวกบาสเชลโลอะไรคือ
เออ ครับ
เขียนตอนนั้นทำเพลงให้วัดด้วยครับทำเพลงให้เขียนธรรมะโอ้โหเครื่องสายเยอะมาก
อืม เออ
30 40 50 ชิ้น
อันนี้ก็คือถ้าเป็นเพลงแนวนี้คือมันสะดวกในปัจจุบันแต่ถ้าเกิดย้อนไปในอดีตเนี่ยคุณไม่ได้คุณต้องจ้างวงมาคุณต้องจ้างวงมาเล่นอย่างเดียวใช่ไหมพี่
<laughs> โอ้โหเยอะ โอ้ ชุดใหญ่ครับ ผมเคยตอน The Back Up มีอยู่เพลงนึงครับเพลงฝนนะมีสีไปเลยโอ้โหเพี้ยนมาก
เออและ edit ไม่ได้ด้วย
<laughs> เพี้ยนมาก edit นานแล้ว edit ได้ครับตอน
edit ในเว็บมันเลยใช่ไหมพี่
ตอนนั้นคือเสียงเพี้ยนเราดึงเราตอนนั้นมี auto-tune แต่ก็ยังโบราณโบราณครับเริ่มมีเรื่องแรกครับ
อ๋อเริ่มมี Auto-Tune แล้วนะครับ แต่ยังแบบไม่ทันสมัยเท่าปัจจุบันนะ
ยัง <laughs> โอ้โหเดี๋ยวนี้มันทำเอง
ครับผม
<laughs> ปื๊ดเลยครับ
นี่แหละคุณผู้ชมก็พาย้อนอดีตนะครับในการทำงานเพลงนะครับเพราะว่าพี่ป้องนี่เป็นศิลปินนักดนตรีที่มีความสามารถนะครับผมรวมถึงเป็นนักร้องด้วยนะครับผมก็เลยอยากจะให้ย้อนไปถึงในสมัยก่อนว่าการทำเพลงทำงานในวงการเพลงที่เราฟังอยู่ปัจจุบันเนี่ยสมัยก่อนเขาทำกันยังไงนี่คือตัวแทนจากวง
ครับ โอ้ขอบคุณครับ ครับ ครับ อืม
The Back Up ในยุคก่อนนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะในช่วงนี้ไปพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวมาเล่นเพลงซิงเกิลเดียว
ได้ครับ อ๋อ
นะครับผมพักกันครู่เดียวครับ
ครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
เอากลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการครับเมื่อสักครู่นี้คุยกันไปแบบโอ้โหย้อนอดีตรำลึกถึงความหลังกันเมามันกันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โห ครับ ครับ
พี่ป้องครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ป้องฝากช่องทางการติดตามฝากผลงานฝากซิงเกิลใหม่ได้เลยครับพี่
อ๋อ ครับตอนนี้ก็ มีจิงเกิลใหม่นะครับเพลงปล่อยนะฮะตอนนี้ก็กำลัง โปรโมทอยู่ครับ ก็เริ่มมีทัวร์คอนเสิร์ตแล้วครับ
เริ่มมีตัวคอนเสิร์ตแล้วนะครับผม
<laughs> ปกติรับปีนึงสองงานครับ
โอ้ยพี่รับเยอะไป
เยอะ
ปีละงานก็พอแล้ว
ครับ
<laughs> ล้อเล่นนะครับผมช่องทางการติดตามครับถ้าติดตามพี่ป้องได้ที่ไหนครับ
ครับ ครับเนี่ยก็ ครับก็ช่องทางครับYouTube ครับ The Backup Channel ครับตอนนี้มีเพลงแล้วครับ
มีเพล
เพลงนี้ครับเพลงแรก
งแรกเลยใช่ไหมพี่
ในช่องมีเพลงเดียวครับตอนนี้ <laughs> เปิดช่องใหม่ครับตอนนี้
เปิดช่องใหม่เลยเหรอ เปิดช่องใหม่เลยนะครับแต่ว่าใช้ชื่อว่า
<coughs> ครับ The Backup Channel <coughs> ครับ
The Backup Channel นะครับผมแล้วงานเพลงเก่าๆมีเอามาลงไหมพี่
ก็กำลังทำอยู่ครับ
กำลังทำมาลงไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์กับค่ายเก่านะ
รอ อ๋อไม่ติดครับครับ
ไม่มีนะครับ <laughs> นะครับ
อันนี้ก็รอรูปที่นี่ครับถ่าย
โอเคได้เลยนะครับผมมี
ครับ
Facebook ติดต่ออะไรยังไงไหมฮะ
ก็ Facebook เหรอครับตอนนี้กำลังจะทำเพจครับ
อ๋อกำลังจะทำเพจ
ครับ
ก็คือ มาเริ่มกันใหม่หมดเลย
ครับ
นะครับคุณผู้ชมติดตามกันนะครับติดตามกันไว้นะครับสำหรับแฟนแฟนท่านใดที่ชอบวง
ครับ
The Backup นะครับรวมถึงเป็นแฟนคลับพี่ป้องนะครับก็ติดตามกันไว้ก่อนเนาะถ้าเกิดมีผลงานเพลงออกมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราไป
ครับ ขอบคุณครับ ครับ อ่า
follow กันนะครับผมและสุดท้ายนี้ให้พี่ป้องเล่นเพลงที่ใหม่ล่าสุดเลยชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ครับ อ๋อครับ ปล่อยครับ
ปล่อยนะครับผมวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณพี่ป้องมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับผมมีผลงานใหม่ๆมาเรื่อยๆนะพี่นะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับ โอ้เลยครับ
สุดยอดเลยนะครับผมอ่ะทิ้งท้ายกันไปด้วยเพลงปล่อยนะครับผมวันนี้เวลาหมดลำลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
<laughs>
คนบางคน ที่คิดว่าจริงใจ กับมันมาต้องทำร้ายกัน ใจบางคน จะลึกสักเพียงใด มันยากเกินจะยังถึง ฉันไม่เข้าใจก็ฉันไม่เข้าใจ อธิบายให้ฉันรู้ที ฉันไม่เข้าใจยิ่งคิดยิ่งไม่เข้าใจ คนเราทำไมวุ่นวายแบบนี้ อยากจะหนีไปให้ไกลไกล ปล่อยชีวิตล่องลอยกับสายลม อยากรักษาหัวใจให้หายความคืนคมหลีกให้พ้นคนไม่จริงใจ เธอคนเดียว ที่คิดว่าจริงใจ กลับเหมือนไฟต้องเผาพลานกัน เธอเป็นคน ที่คิดทำลายฉัน ทำไมถึงทำกันอย่างนี้ ฉันไม่เข้าใจฉันไม่เข้าใจ อธิบายให้ฉันรู้ที ฉันไม่เข้าใจยิ่งคิดยิ่งไม่เข้าใจ คนเราทำไมวุ่นวายแบบนี้ อยากจะหนีหนีไปให้ไกลไกล ปล่อยชีวิตล่องลอยกับสายลม อยากรักษาหัวใจให้หายความคืนคมหลีกให้พ้น คนไม่จริงใจ ไม่อยากพบ คนไม่จริงใจ